สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่วากันเวฟครับ เย้ สวัสดีทุกทุกท่านเรามาทำอะไรดีถ้าเรียนเราก็เบื่อ ถ้าเดินเราก็เมื่อยถ้าเล่นก็ดีเลยไปดูคลิปกันเลยครับ เย้จำคลิปวิดีโอนั้นได้ไหมครับที่พี่วมไปเที่ยวพัทยาแล้วก็ไป Art in Paradise พัทยาแล้ววันนี้เราจะมาต่อ part สองกันครับไปดูกันเลยเย่ อ่านี่นะครับก็คือไปไหนแล้วเนี่ยโอเคครับนี่นะครับก็คือเอ่ออะไรก็มันคือมันคือหน้าต่างบนต้นไม้ครับ เออคือ คืออ่ะเนี่ยภาพวาดภาพวาดนี้ชื่อโมนาลิซาชื่อภาพวาดโมนาลิซา นี่ค่ะก็นี่ภาพวาดอะไรก็ไม่รู้นะครับภาพวาดอะไรก็ไม่รู้ครับ อ่าอันนี้เข้าโซนอะไรก็ไม่รู้แล้วนะครับโอเค น้องเฟรมน้องเฟรมไปนอนบนบันได นี่ครับจะขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วก็มีกับอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ ตอนนี้นะครับเราเที่ยว Art in Paradise เสร็จแล้วนะคะ เราเที่ยว Art in Paradise เสร็จแล้วแล้วเราสถานีต่อไปก็คือ Terminal Twenty One พัทยามันอยู่ติดกันเลยครับ
เป็นยังไงบ้าง Art in Paradise สนุกไหมครับ
สนุกแต่ว่าแต่ว่าโฟม
คนมันเยอะใช่ไหม
กลัว ไม่ใช่โฟมมันมันใหญ่แล้วก็แต่ว่าโฟมกลัวตอนตอนที่ตัดต่อเพราะว่าเพราะว่าอีเดียถ่ายแบบ ถ่ายแบบลากยาว
อยากให้คน อยากให้คนมาเที่ยวกันไหมครับ มีอะไรแนะนำบ้าง จุดที่เป็นไฮไลท์ของ Art in Paradise ที่พี่โฟมอยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเที่ยวคือตรงไหน นี่
ตรงที่เก้าอี้ red chair
อ่า
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Terminal Twenty One พัทยาเลยนะครับโอเคครับ ตอนนี้นะครับเราถึง Terminal Twenty One พัทยาแล้ว
นี่ค่ะพี่โฟมถึง ที่ที่สองที่เราจะไปกันแล้วเทอร์มินอล โอเค เย่กินข้าว โอ้ปารีส ลอนดอนขึ้นไปถึงชั้นเลยนะคะพี่ฟอม โอ้ Japan โตเกียว ว้าว
ตอนนี้นะครับเราขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วนะครับเราอยู่ชั้นโตเกียวนะครับนี่ไงโตเกียว
โอเค
ซานฟรานซิสโก ซานฟราน
โอเคไปทางนู้นเดินไปหาร้านอาหารกินกันไปไปครับเราไปหาร้านอาหารกินกันแล้วใช่ไหมพี่ฟอม
เราได้ร้านอาหารแล้วนะคะเราแล้วเราก็ถึงร้านอาหารแล้วนะครับเราจะ เราจะกิน ร้านฟูจินะครับ ฟูจิครับ ตอนนี้นะครับเรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะไปโรงแรมอมารีพัทยาแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูครับว่ามันอยู่ตรงไหนครับ ครับมันอยู่แถวๆนี้ครับนี่ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำพวกอันนี้นะครับเราพัก วันนี้เอ่อครั้งนี้นะครับเราพักที่ อามารีทาวเวอร์นะครับ เอออยู่ไหนเนาะอันไหนอันนี้เอ่อ ตึกไหนก็ไม่รู้ครับอามารีทาวเวอร์เนี่ย โอเคครับ เห็นทะเลแล้ว ทะเล ทะเล
เราอยู่พัทยาเหนือ
ครับถึงแล้วครับโรงแรมอามารีพัทยา ว้าวสวยมากเลยดูสิ โอเคพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเล่นทรายครับ อ่ะตอนนี้นะคะแม่เช็คอินเสร็จเข้าโรงแรมเสร็จแล้วนะครับแล้วพี่ฟวงก็ขึ้นห้องมาแล้วแล้วพี่ฟวงก็ลงไปว่ายน้ำมาแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับแล้วพี่ฟวงก็ ขึ้นห้องมาอาบน้ำอีกทีเอามาอาบน้ำครับแล้วพี่ แล้วก็ถึงตอนนี้ครับอ่ะตอนนี้นะคะพี่ฟวงก็ เอ่อ กำลังไปกินข้าวนะครับ เอ่อ เอ่อทุกคนเข้าใจไหมครับที่พี่ฟวงพูดเมื่อกี้ที่พี่ฟวงพูดแล้วแล้วแล้วแบบนี้ครับทุกคนเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าเข้าใจก็ทำอะไรก็ได้เลยนะครับแต่ห้าม ห้ามทำอะไรเรื่องไม่ดีนะครับ โอเคครับ นี่ครับเรามาถึงที่กิน โอ้ เรามาถึงที่กินข้าวแล้วนะครับเราจะกินข้าวตรงนู้นนะครับนั่น นี่ครับทรายทรายนิ่มมากเลย ว้าว เศษอะไรเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวมันทิ่มทาง อ่าตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นพี่โฟมก็ขึ้นห้องมาแล้วนะครับ แล้วพอขึ้นห้องพี่โฟมก็ทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ พี่โฟมก็ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มแล้วครับหนึ่งทุ่มพอดีเป๊ะเลย หนึ่งทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราวันนี้ วันนี้ทุกคนยังจำได้อยู่ไหมครับ part ที่ใน part หนึ่งครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลา สองพันยี่สิบสามวงเล็บคริสตศักราชนะครับ โอเค โอเคครับ วันนี้พี่โฟมก็ต้อง วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว วันนี้สนุกมากเลยครับ เดี๋ยวเล่าโปรแกรมทุกสรุปโปรแกรมอีกทีนะครับ ก็คือ ก็คือพี่โฟมไป พี่โฟมออกเดินทางใช่ไหมครับ พี่โฟมเล่นเกมใบ้คำก่อนแล้วพี่โฟมก็ออกเดินทาง เสร็จแล้วพอออกเดินทาง พี่โฟมก็ไปที่ Art in Paradise พัทยาอ้อไปเทอร์มินอลก่อน แต่ว่ามันมันมันยังไม่เปิดใช่ไหมครับ มันเปิด สิบเอ็ดโมงแต่ตอนนั้น สิบโมงแปดนาทีพี่โฟมจำได้ สิบโมงแปดนาทีแล้ว พี่โฟมแล้วก็เลยไป Art in Paradise ก่อน พอไป Art in Paradise เสร็จก็ไปเทอร์มินอลพอไปเทอร์มินอลเสร็จก็ไปที่โรงแรม แล้วตอนนั้นพี่โฟมก็ไปว่ายน้ำ อ่ะแล้วก็ไปอาบน้ำแต่พี่โฟมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ อ่ะแล้วก็ เสร็จแล้วพี่โฟมก็ไป ขึ้นเสร็จแล้ว ก็พี่โฟมก็ลงไปกินข้าว ลงไปกินข้าวแล้วพี่โฟมก็เล่นน้ำทะเล แล้ว แล้วพี่โฟมก็ เอ่อไปโฟมก็มาถึงตอนนี้ครับโอเคครับ อ่ะอ๋อเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วก็ขึ้นขึ้นห้องขึ้นห้องมา แล้วก็ ขึ้นห้องมาแล้ว พี่โฟมก็ เอ่อ โฟมก็มาชมวิวอะไรนู่น เดี๋ยวให้ดูวิวครับ นี่ครับ วิวสวยมากเลย นี่ครับวิว วิวโรงแรม ในกล้องอาจจะไม่เห็นไม่สวยนะครับตรงนี้สวยมากเลยครับ ตรงนี้มีไฟสวยมาก ตรงนี้เป็นสนามหญ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ พรุ่งนี้ทุกคนจะได้เห็นทุกอย่าง เกือบน่าจะทุกอย่าง เกือบทุกทางของโรงแรมเลยครับนั่นแล้วก็มีลานตรงนี้ครับ มันมีเอาไว้ทำอะไรนี่แหละ แต่ว่าเมื่อตอนที่ผมก่อนขึ้นมาพี่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ น่าจะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ผมก็จะถ่ายช็อต ตรงนั้นนะครับ พี่ผมขับขับรถขับรถของเล่นขับรถของเล่นเด็กครับ แล้วก็ อ่า แล้วเดี๋ยวพี่ผมให้ดูสระว่ายน้ำครับ อ่าสระว่ายน้ำพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ พรุ่งนี้เราจะได้ไปเล่นนะครับ พรุ่งนี้เราจะไปเล่นสระว่ายน้ำกันนะครับรอเดี๋ยวเราติดตามชมกันด้วยนะครับ นี่ครับนี่สระว่ายน้ำครับนี่สระว่ายน้ำนี่สระว่ายน้ำแล้วก็มีตอนนี้ยังไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปหน้าครับ
สวัสดีไม่มีคนว่ายน้ำ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นน้ำแต่ว่าไม่อยากเล่นน้ำนี้พวกไปอยากไปเล่นน้ำทะเลนู่นเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ น้ำนี่มันลึก มันร้อยยี่สิบเซนพี่คมสูง
สี่สิบเมตร
ไม่ใช่สี่ฟุตสี่ฟุต
ใช่สิ
ร้อยยี่สิบเซนพี่โฟม
แต่ก็ว่ายน้ำได้นะ
พี่โฟมร้อยยี่สิบสี่ โฟมร้อยยี่สิบสี่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ใช่ มันแต่ว่าหัวพี่โฟมมันเกินสี่เซนไง ก็เลย อันนี้ไม่ได้ก็เลยต้องอันนี้ ไม่เป็นไรครับ
นั่งอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องเฟรนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดเกี่ยวกับพรุ่งนี้ อย่าเพิ่ง spoil เดี๋ยวค่อยไปติดเดี๋ยว
ใครมานั่งตรงลานจอดรถ
เดี๋ยวทุกเดี๋ยวน้องเฟรนค่อยไปติดตามเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนค่อยไปติดตามชมคลิปหน้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปปิดคลิปครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะพี่โฟมก็ต้องขอตาลัวไปก่อนนะครับต่อขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ไปดูลาก่อนทุกๆท่านเลยครับ ลาก่อนทุกๆท่าน วันนี้สนุกมาก ไว้มาเจอกันอีกนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย